ความลี้ลับของทวีปแอนตาร์กติกาหรือทวีปน้ำแข็ง เป็นที่กล่าวขานมานานนับหลายปีแล้ว นับตั้งแต่ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบทวีปน้ำแข็งแห่งนี้ แม้จะมีความพยายามสำรวจอย่างจริงจัง แต่ก็มีอุปสรรคอยู่มากมาย ทั้งสภาพอากาศและภูมิประเทศ สถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนต้องห้าม ไม่ใช่ใครก็สามารถเข้าไปสำรวจได้ง่ายๆ พื้นที่บางส่วนถูกปิดเป็นความลับโดยชาติมหาอำนาจ ความลับส่วนมากจึงถูกปกปิดไว้ และจะเผยแพร่ออกเท่าที่เขาต้องการจะบอกเท่านั้น อย่างไรก็ตามในเดือนพฤศจิกายน ปี 2561 วารสารออนไลน์ Scientific Report เผยแพร่ข่าวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการค้นพบแผ่นดินโบราณภายใต้พื้นน้ำแข็งหนากว่า 2 กิโลเมตร ที่ทวีปแอนตาร์กติกา การค้นพบครั้งนี้เป็นผลงานการสำรวจของดาวเทียมที่ชื่อว่า GOCE ดาวเทียมขององค์การอวกาศยุโรปที่โคจรรอบโลกในระยะความสูงเพียง 255 กิโลเมตร หรือต่ำกว่าดาวเทียมทั่วไปถึง 500 กิโลเมตร เพื่อตรวจวัดแรงโน้มถ่วงของโลกสำหรับทำแผนที่โน้มถ่วง การค้นพบในครั้งนี้ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับนักธรณีวิทยาเท่านั้น แต่ยังสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของอาณาจักรในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ได้สาบสูญไป เป็นอาณาจักรที่พบว่ามีอยู่จริงในบันทึกของนักปราชญ์ชาวกรีกเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อน อาณาจักรนี้มีชื่อว่าแอตแลนติส อาณาจักรแอตแลนติสนี้ถูกกล่าวเป็นครั้งแรกเมื่อราว 360 ปีก่อนคริสตกาลโดยเพโตร นักปราชญ์ชาวกรีก เขากล่าวถึงแอตแลนติสไว้ราวกับว่าเป็นสถานที่ดังกล่าวเป็นดินแดนแห่งความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมด ผู้สร้างอาณาจักรแห่งนี้ครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ ส่วนชาวแอตแลนติสก็เป็นนักรบทางน้ำที่เก่งกาจ ลักษณะของเมืองเป็นเกาะเหมือนวงแหวนหลายวงซ้อนกัน แต่ละวงมีคูน้ำมีคลองเชื่อมกันให้เดินทางไปหากันได้ จากเกาะที่อยู่วงนอกสุดไปถึงเกาะที่อยู่ใจกลางซึ่งเป็นเมืองหลวง นอกจากนี้แอตแลนติสยังมีแร่ธาตุที่มีค่าหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทอง หรือโลหะมีค่าต่างๆ และสัตว์แปลกๆที่หายากอยู่มากมาย อย่างไรก็ตามในช่วงราว 10,000 ปีก่อน อาณาจักรแห่งนี้ต้องล่มสลายลงจากภัยธรรมชาติ คือแผ่นดินไหวและน้ำท่วม ที่บางคนก็อธิบายไว้ว่าเกิดขึ้นหลังจากที่มีสึนามิทำให้อาณาจักรแห่งนี้ทั้งอาณาจักรลงไปอยู่ใต้ท้องทะเลจนกระทั่งทุกวันนี้ แต่ก็มีบางบันทึกที่บอกว่าอาณาจักรแอตแลนติสทำสงครามกับอาณาจักรโบราณ จนเกิดการล่มสลาย เรื่องราวของแอตแลนติสนี้ไม่ได้พบในงานเขียนของเพลโตคนเดียว แต่ยังพบในการกล่าวถึงโดยนักเขียนอื่นๆในยุคถัดมา ไม่ว่าจะเป็นอริสโตเติล นักปราชญ์ชาวกรีก ฟรานซิส เบคอน นักปราชญ์และนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ อีเนเทียส ดอนเนลลี่ หนึ่งในสมาชิกรัฐสภา และนักเขียนชาวอเมริกันผู้มีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าอาณาจักรแอตแลนติสไม่ใช่เพียงเรื่องแต่งอย่างแน่นอน การค้นพบเปลือกโลกโบราณใต้น้ำแข็งหนาที่แอนตาร์กติกาถือเป็นข่าวใหญ่ที่นำไปสู่การศึกษาทางธรณีวิทยาในขั้นต่อไป ในขณะเดียวกันก็เป็นข่าวที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักประวัติศาสตร์ผู้สนใจดินแดนในตำนานทั้งหลายว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า ใต้แผ่นดินน้ำแข็งแห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาจักรในอุดมคติที่มีชื่อว่าแอตแลนติส Google Earth เจอน้ำแข็งคล้ายซากเรือที่ขั้วโลกใต้ ชาวโซเชียลคาดว่าน่าจะมีสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ที่ขั้วโลกน้ำแข็ง เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา Daily Mail รายงานเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ หลังปรากฏมีผู้ใช้เว็บไซต์ YouTube นำภาพจากแอปพลิเคชันโลก หรือ Google Earth มาเผยแพร่ กรณีที่อ้างว่าพบก้อนน้ำแข็งที่มีลักษณะคล้ายซากเรือที่ขั้วโลกใต้ คลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นของผู้ใช้ YouTube คนหนึ่ง ซึ่งโฆษณาตัวเองว่าเป็นนักสำรวจโลก โดยระบุว่าคอยสังเกตการณ์ทุกสิ่งตั้งแต่พื้นทะเลไปจนถึงอวกาศในช่วงตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งในการค้นพบครั้งล่าสุดนี้ เป็นการค้นพบบริเวณในทะเลห่างจากชายฝั่งขั้วโลกใต้ไปราว 160 กิโลเมตร นักสำรวจคนนี้ระบุว่าก้อนน้ำแข็งก้อนนี้มีลักษณะผิดปกติมาก เพราะมันเหมือน กับเป็นน้ำแข็งปกคลุมซากเรือที่ยาวประมาณ 120 เมตร ขณะที่ก่อนหน้านี้นักสำรวจคนนี้ยังเคยได้ถ่ายภาพที่ตัวเองพบที่บริเวณขั้วโลกใต้ที่มีลักษณะคล้ายกับรั้วทางเข้าหรือลานจอดรถยนต์ด้วย ผลลัพธ์ที่ได้จากการเผยแพร่ภาพดังกล่าวส่งผลให้ชาวโลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์คาดเดาไปต่างๆนานาว่าทวีปขั้วโลกใต้นั้นแท้จริงอาจมีสิ่งลึกลับซ่อนอยู่จำนวนมาก ตั้งแต่อารยธรรมโบราณอย่างชาวแอตแลนติส ฐานทัพของกองทัพนาซีเยอรมัน และแม้กระทั่งเป็นแหล่งซุกซ่อนตัวของผู้มาเยือนจากนอกโลก เรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับขั้วโลกใต้หรือทวีปน้ำแข็งแห่งนี้ หลายคนคงจะจินตนาการไปว่า ทั้งทวีปคงจะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง มีแต่น้ำแข็งและหิมะที่หนาวเย็นจนจับขั้วหัวใจ อุณหภูมิติดลบกว่า0 องศาเซลเซียสอย่างแน่นอน แต่เชื่อหรือไม่ว่ามีพื้นที่บางส่วนของทวีปแห่งนี้ ที่เป็นส่วนของทะเลทรายด้วย ไม่มีน้ำแข็งเลยแม้แต่น้อย เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งกว่าทะเลทรายซาฮาราถึง 3 เท่า และไม่มีฝนตกที่นี่มานานนับล้านปีแล้ว ทวีปแอนตาร์กติกาที่ขั้วโลกใต้ มีพื้นที่บางส่วนของทวีปนี้ที่ไม่มีฝนตกมานานกว่า 2 ล้านปี พื้นที่บางส่วนปราศจากหิมะและน้ำแข็งที่ไม่มีฝนตกมาเลย เรียกพื้นที่นี้ว่า หุบเขาแห้งหรือ Dry Valley เรียกได้ว่าแห้งแล้งกว่าทะเลทรายซาฮาราเลยทีเดียว ในโลกของเรามีสิ่งอัศจรรย์มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สุดต่างๆในโลกที่เราอาศัยอยู่ สถานที่แห่งใดแห้งแล้งที่สุดในโลก ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือ ทะเลทรายในทวีปแอนตาร์กติกาที่อยู่บริเวณขั้วโลกใต้ พื้นที่บางส่วนของทวีปแห่งนี้ไม่เคยมีฝนตกมานานกว่า 2 ล้านปี ในทางเทคนิคแล้วคำจำกัดความของคำว่าทะเลทราย ก็หมายถึงสถานที่ใด ๆ ที่ไม่ได้รับน้ำฝนในปริมาณถึง 10 นิ้วต่อปี ทะเลทรายซาฮาราเป็นสถานที่ที่ได้รับปริมาณน้ำฝนไม่ถึง 1 นิ้วในแต่ละปี ซึ่งปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยของทวีปแอนตาร์กติกาก็ไม่ได้ต่างออกไปสักเท่าไหร่ แต่มีพื้นที่ถึง 2% ของทวีปนี้ที่ปราศจากน้ำแข็งและหิมะ รวมทั้งไม่มีฝนตกลงมาเลย บริเวณที่แห่งนี้เรียกว่าหุบเขาแห้ง Dry Valley คือหุบเขาแห้งแล้งแห่งนี้ เป็นทะเลทรายแห้งแล้งมีพื้นที่ขนาดกว่า 4,800 กิโลเมตร ตั้งอยู่ในแอนตาร์กติกาแถบขั้วโลกใต้ พื้นที่แห่งนี้เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งมากๆ ไม่มีความชื้น และเป็นสถานที่แห่งเดียวที่ไม่มีหิมะหรือน้ำแข็งปกคลุม ชั้นของหินปกคลุมไปด้วยก้อนกรวดที่เต็มไปด้วยออกไซด์ของเหล็ก ซึ่งก็คือสนิมนั่นเองทำให้น้ำตกที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้มีสีเหมือนเลือด จนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดทั้งสิ้นอยู่ในบริเวณนี้ ถึงกระนั้นทัศนียภาพในสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่น่าสนใจ เพราะดูเสมือนว่า ราวกับอยู่บนดาวอังคาร ซึ่งเป็นสาเหตุให้นักวิทยาศาสตร์ต่างพยายามศึกษาเปรียบเทียบบริเวณนี้ว่า หากมีสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้ ก็แสดงว่าดาวอังคารก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้เช่นกัน และส่วนใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นเจอก็มีแบคทีเรียหลายชนิดแล้ว สถานที่แห้งแล้งที่สุดในโลก รองลงมาก็คือทะเลทรายอาตากามาในประเทศชิลี ซึ่งในบางพื้นที่ไม่มีฝนตกมานานกว่า 400 ปีแล้ว และปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยตลอดทั้งปีน้อยกว่า 0.004 นิ้ว ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับทะเลทรายทั้งหมดที่อยู่ในโลกแล้ว ทะเลทรายในขั้วโลกใต้นี้ จึงครองตำแหน่งทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกไปโดยปริยาย เรียกได้ว่าแห้งแล้งกว่าทะเลทรายซาฮาราถึงเกือบ 3 เท่า นอกจากทวีปแอนตาร์กติกาจะเป็นสถานที่แห้งแล้งที่สุดในโลกแล้ว มันยังเป็นสถานที่ที่มีน้ำมากที่สุดในโลกด้วย มีลมกระโชกรุนแรงที่สุดในโลกอีกด้วย โดยคุณจะพบว่าน้ำจืด 70% ของโลกอยู่ที่นี่ในรูปของน้ำแข็ง และความเร็วลมที่นี่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกกันมาเลยทีเดียว ลักษณะพิเศษของหุบเขาแห้งของแอนตาร์กติกาเกิดขึ้นจากสายลมพัดลงเขา ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่ออากาศที่หนาวเหน็บและหนาแน่นถูกพัดลงมาจากภูเขา ด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง ความเร็วลมดังกล่าวอาจรุนแรงได้ถึง 322 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้ความชื้นทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของน้ำ น้ำแข็ง และหิมะระเหยไปจนหมดสิ้น จนทำให้เกิดความแห้งแล้ง กลายเป็นทะเลทรายดังกล่าว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ